โกศลพงษ์นิรันดร คุณครูนวรัตน์ คณะครูบาอาจารย์ กรรมการสถานศึกษา พี่น้อง ผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนไตรคามสามัคคีทั้ง 3-4 หมู่บ้านที่เคารพครับ วันนี้เป็นวันหนึ่งนะครับที่พวกเราได้ร่วมแรงร่วมใจกันมาเพื่อแสดงมุทิตาจิตในการเกษียณอายุราชการของท่านผอ.และคุณครูนวรัตน์ สำหรับผมในนามตัวแทนของคณะกรรมการสถานศึกษา และพี่น้อง ผู้ปกครองนะครับ ในขณะนี้ มีความรู้สึกสับสนพอสมควรนะครับ คือมีความรู้สึกหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน ครับ ทั้งดีใจ ภูมิใจ แล้วก็เสียดาย นะครับ ที่ว่าดีใจนะครับ ที่เห็นท่านผอ.โกศล ท่านได้นำทีมนะครับทั้งคุณครูนวรัตน์และคณะครูของโรงเรียนไตรคามสามัคคี ในการที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาของเด็กโรงเรียนประถมในชนบท เล็กๆแห่งนี้นะครับ ให้เป็นที่รู้จักกับประชาชนหรือบุคลากรทางการศึกษาทั่วไป ทุกท่านโดยการนำของท่านโกศลพงษ์นิรันดรได้ทุ่มเทพละกำลังอย่างเต็มศักยภาพ ไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย นะทำงานด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครูอย่างแท้จริง และโดยเฉพาะนะครับ ผมเคยเห็นท่านผู้บริหารหลายๆโรง เขากล่าวเขาพูดว่า ผมเป็นผู้บริหาร ผมไม่ได้เป็นครูเขาบอกผู้บริหารไม่ใช่เป็นครู นะครับ แต่สำหรับที่ท่านผอ.โกศล อยู่ณที่นี่ ท่านเป็นทั้งผู้บริหาร ท่านเป็นทั้งคุณครู ที่ว่าเป็นผู้บริหารก็คือได้บริหารทีมงานให้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์แก่นักเรียนลูกๆและหลานของพวกเราให้ดีที่สุด ส่วนที่เป็นครูก็คือท่านไม่ได้บริหารไม่ได้ชี้ไม่ได้สั่งเพียงอย่างเดียว นะครับ ท่านลงมาช่วยสอนเหมือนคุณครูที่สอนประจำการคนหนึ่งและท่านสอนในหมวดวิชาที่เป็นหลักและหนักอย่างยิ่งคือวิชากลุ่มคณิตศาสตร์ นอกจากนั้นในช่วงบ่ายภาคบ่ายนะครับ ท่านก็ได้นำนักเรียนออกกำลังกาย เล่นกีฬา จนเป็นที่เลื่องลือไปทั่วสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครราชสีมาเขต1นะครับโรงเรียนขนาดเล็กคุณภาพการศึกษาดีเป็นที่ยอมรับและก็เรื่องการกีฬาเราก็สามารถสู้โรงใหญ่ได้ไม่ว่าจะเป็นประเภทกีฬาหรือกรีฑาหรือแม้แต่คะแนนรวม นะครับอันนี้เป็นความรู้สึกภูมิใจอย่างยิ่งนะครับที่โรงเรียนของเราโดยการนำของท่านโกศลพงษ์นิรันดร ได้ร่วมกับทีมงาน นะครับคุณครูนวรัตน์และทีมงานน้องๆที่ยังอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยได้ร่วมในการพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอนนะครับจนโรงเรียนของเราได้ประสบผลสำเร็จ เป็นโรงเรียนมีคุณภาพได้รับยกย่องให้เป็นโรงเรียนคุณภาพได้รับ รางวัลหลายๆอย่างรวมทั้งคะแนนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคะแนนโอเน็ตสูงติดต่อกัน มา ก็เลยติดลำดับ1 ถึง 10มาเนี่ยประมาณ10กว่าปีเศษๆติดกันเลยนะครับอันนี้ก็เป็นความภูมิใจของผม นะครับส่วนความเสียดายนะครับ ก็เสียดายว่าเมื่อทั้งสองท่าน เข้าสู่ถนนสายที่61จากนี้ ท่านก็จะไม่ได้อยู่ช่วย บริหารงานณตรงนี้ ก็เสียดายครับแต่ก็เป็นวัฏจักร เป็นวิถีชีวิตของชีวิตราชการ นะครับ บรรจุเข้าทำงาน ย้ายเข้า ย้ายออกแล้วก็เกษียณ และก็เกษียณอายุราชการในวันนี้ทั้งสองท่านก็เดินมาถึงถนนสายที่61นะครับเข้าสู่การเกษียณอายุราชการ ผมในนามของประธานคณะกรรมการสถานศึกษา และพี่น้องผู้ปกครอง นะครับก็
นันจะถ่ายมุมไหนบอกเลยนะลูก
อยากจะบอกกับทั้งสองท่านว่าที่ผ่านมา วันนี้ วันหน้า หรือวันไหนๆทั้งสองท่านจะอยู่ในหัวใจของพวกเราตลอดไป นะครับและในโอกาสนี้ผมก็ขอ อ้างอิงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บารมีของหลวงปู่พรหมสอนรอดและ ดวงวิญญาณของท่านท้าวสุรนารีจงได้ อภิบาลประทานพรคุ้มครองให้ทั้งสองท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ ปราศจากโรคาพยาธิและขอให้ใช้ชีวิต มีความสุขในช่วงเกษียณตลอดไปครับขอบคุณครับ